สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปเที่ยวมา วันนี้นะครับ
ตะลอนมาทั้งวัน
ก็พัก เติมพลังหน่อยวันนี้
มาค่ะมาแหนมเนืองค่ะ ของโปรด
ตอนแรกเราก็ จะไปกิน สยามบุฟเฟ่ต์นะครับปิ้งผักไอ้พวกปิ้งปิ้งย่างๆแต่คราวนี้เบื่อแล้วครับ
เพิ่งกินเมื่อวาน
เพราะ เพิ่งกินมาเมื่อวานนี่เองไงพวกปิ้งปิ้งย่างๆอ่ะ กินบ่อย ที่บ้านซื้อมีที่ปิ้งอ่ะที่บ้านอ่ะซื้อมาปิ้งกินกันเองอะไรกันเองกิน ซื้อหมูเป็นแพ็คมา ซื้อหมูเป็นแพ็คมาก็กินกัน นึกอยากจะกินก็กินกันเลยครับก็เลยเบื่อ วันนี้ก็เลยมาแหนมเนืองครับ เลยมากินแหนมเนืองกัน
โอ้โห
ส่วนของผมก็เป็น
มัน
ราดหน้าทะเลครับ ราดหน้าทะเลแล้วดูฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ มันมีไก่ KFC อยู่เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มจะเล่นไก่ KFC อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เรามากินแหนมเนืองกันครับ วันนี้ต้องเพิ่มพลังหน่อยเพราะว่า ใช้พลังงานมาเยอะ
หิว เดี๋ยว
ใช้พลังงานมาเยอะ เที่ยวทั้งวันวันนี้ ลองมากินดูครับลองมาชิมดู
ไม่ได้สนใจ
ฮะ
ไม่ได้สนใจกล้องเลยขออนุญาตใช้มือนะ แต่พริกนี่ไม่กล้าใช้มือเดี๋ยว จับหน้าก่อน รสชาติจะเป็นอย่างไร
อืมพอได้
ฮะ โอเคใช่ไหม เดี๋ยวจะ ชิมให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ เข้าปากได้ไหมเนี่ยคำใหญ่จัง ลุ้น ว่าจะผ่านไหม
เป็นไง
อืม ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัส สาขาอำเภอนางรองนะครับ ก็วันนี้ไป สรุปนะครับวันนี้ก็ไป ตกลงเขื่อนลำนางรองไม่ได้ไปเพราะบอกว่าเขาทำถนนถนนไม่ดี ก็เลยไม่อยากไป ก็ได้แค่ บ้านนาถาวรนะครับ แล้วก็วัดป่า วัดป่าอะไรนะ
วัดป่าละหารทราย
วัดป่าหลานทราย แล้วก็วัดเขา อังคาร วันนี้ก็ได้สามที่ครับ เดี๋ยวพุธหน้าเที่ยวใหม่ ก็ พุธหน้าน่าว่าจะ ว่าน่าจะไปปราสาทเมืองต่ำ แล้วก็เลยไปเขื่อนลำนางรอง นะครับ เราจะมีทริปเที่ยวทุกอาทิตย์ครับ ทุกวันพุธ ลุงเอ๋จะหยุดทุกวันพุธนะครับ เดี๋ยวลุงเอ๋ขออนุญาตกินข้าวก่อน นะครับ